ครับ ตอนนี้เราก็จะมาตรวจโควิดแบบ Antigen Test Kit นะครับ ก็ ซื้อมาทดลองเมื่อกี้ทดลองกันแล้ว เดี๋ยวดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ชุดฝา รองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดหลอดที่เอาไว้ใส่ ตัวไม้นะครับ พอเวลาไปแยงจมูกเรียบร้อย แล้วก็อันนี้คือตัวฝาปิดนะครับ ก่อนหยดนะครับ โอเค เริ่มกันเลยก็คือต้องแกะไม้ออกมาก่อน นะครับ อ่ะโอเค นะครับพอแกะไม้มาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยแกะเนาะโอเคอ่ะมา เดี๋ยวต้องแยงแล้ว
หันมาแล้ว
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะแยงแงนคอขึ้น หายใจเข้าก่อน หายใจเข้าแล้วหายใจออก พร้อมยัง เอานะ อีกรอบก็ได้หายใจเข้าก่อน อ่ะหายใจออก
อืม อืม
แงนคอหน่อยครับ ต้องหมุนไม้ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ข้างขวาเสร็จ ข้างซ้ายเสร็จขอข้างขวาต่อ
น้ำตาไหล
หายใจเข้าก่อน ไปแล้วนะ ข้างนี้มันจะตันๆ ต้องดันให้สุดไม้นะ ต้องดันให้สุดๆ10 วิ โอเค ทีนี้ <coughs> พอเราได้ไม้มาแล้ว เราก็มาเปิดชุดนี้ก่อน ชุดนี้ วางไว้นี่นะครับ แล้วก็เอาไม้ที่ แยงจมูกนะครับ มาใส่ตรงนี้ คนๆประมาณ 4-5 วินะครับ เพื่อให้ตัวทำละลายมันลงไป ละลายกับ น้ำมูกที่อยู่ในโพรงเนาะ โอเค น่าจะประมาณ 5 วิ โอเค เสร็จเรียบร้อย เก็บไม้เนี่ยครับไว้นี่ ปึ๊บ เก็บปุ๊บ ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝานี้ นะครับ แกะชุดทดสอบออกนะครับ เมื่อกี้ผมตรวจไปแล้ว กำลังรอผลนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยเราก็หยด 3 หยดนะครับ ตรงนี้ หยดตรงนี้นะครับ 1 2 3 โอเค เรียบร้อย อันนี้ต้องเก็บทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอดูผลนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราแยกก่อน ต้องเอาถุงดำมาใส่ขยะ โอเค
เริ่มไหลแล้ว
นั่นแหละ ของผมก็ประมาณ10นาทีแล้ว อ่ะ ผมก็ประมาณ10นาทีแล้วเป็น ขึ้นตัว T เอ้ยขึ้นตัว C นะครับ ผลเป็นลบนะครับ แต่ถ้าขึ้น2ขีดเป็นบวกนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นตัว T ตัวเดียวไม่สามารถวัดผลได้ต้องทดสอบใหม่นะครับ โอเค ถ่ายยาวไปเดี๋ยวส่งไม่ได้
รอดรอด
สต็อปได้แล้ว